Toyota นะคะ Vios 1.5e นะคะออโต้ปี 2015 ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวนี้ของเรา TK GOOD CAR รับประกันตัวบอดี้ให้ด้วยนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะบล็อกเดิมไม่มีแกะไม่มีชนนะคะ สายแต่งเนี่ย Vios เนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย ตัวนี้บอกเลยว่าไมล์วิ่งน้อยนะคะ ไมล์แค่วิ่ง 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญมือเดียวด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทางเซลล์มาช่วยขายรถนะคะ ช่อง YouTube ของเรานี้นะคะ ได้ราคาส่วนลดไปเลยทันทีค่ะ เหลือเพียง สวัสดีค่ะ พบกับโบ TK Good Car นะคะ วันนี้โบมีรถใหม่เข้ามานำเสนอนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็บอกเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาเนี่ยคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เป็น Toyota นะคะ Vios 1.5e นะคะออโต้ปี 2015 คันนี้เลยสีเทานะคะ สวยมากรถสดๆร้อนๆเลยเพิ่งเข้านะคะ เดี๋ยวโบจะพามาดูนะคะว่าเจ้าตัว Vios คันนี้นะคะออปชั่นนะคะ แล้วรถเขาน่าใช้มากน้อยเพียงไหนเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะเจ้าตัว Vios คันนี้นะคะ มาด้วย รูปลักษณ์โฉมเขาบอกเลยว่าสวยเท่มากๆนะคะ เหมาะสำหรับนะคะวัยทำงานสายซิ่งคันนี้แต่งก็สวยนะคะ มาพร้อมกับไฟดวงหน้านะคะ โคมไฟฮาโลเจนนะคะ โคมไฟเดิมๆนะคะ จากศูนย์โรงงานโตโยต้าเลยนะคะ แล้วพร้อมกับด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นตัวโครเมียมนะคะ เป็นโลโก้โตโยต้า V ตัวนี้เลยนะคะ Vios เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีในส่วนของช่องระบายอากาศความร้อนนะคะ ก็คือช่วยให้ระบายในห้องเครื่องนะคะ ไม่ให้เกิดความร้อนมากจนเกินไป อันนี้คือสวยมากนะคะ บอกเลยว่าเป็นสีเทาเข้มนะคะคันนี้สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาเนี่ยก็คือเหมาะน่าใช้มากเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของตัว ล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อขอบ 15 นะคะ ล้อเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ยางใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ 4 เส้นเลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากจะเอาไปใช้เป็นล้อเดิมก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนเป็นล้อแม็กก็สวยซิ่งเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยนะคะ จะเป็นสเกิร์ตตัวนี้นะคะ ติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ รอบคันเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัว กระจกพับมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวให้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นตัว 1.5e นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะมีตัวไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะ ด้านข้างรอบคันสีรอบคันสวยนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะรถของเรานะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวนี้ของเรา TK Good Car รับประกันตัวบอดี้ให้ด้วยนะคะ พร้อมกับตัวมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกันสาดนะคะ กันแมลงนะคะ ของ Toyota ก็คือยังไม่ได้มีการแกะนะคะ ตัวถังน้ำมันนะคะคือน้ำมันจะเป็นใช้เบนซินนะคะ รองรับถึง E20 เลยนะคะ 9195 ใช้ได้นะคะ แล้วก็ได้จนถึง E85 ด้วยนะคะ ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้จะปรับมานะคะ โลโก้นี่นะคะ Vios นะคะ Toyota Vios 1.5e เครื่องยนต์ 1,500 cc นะคะ ขับซิ่งประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ และที่สำคัญบอกเลยคันนี้ไม่มีติดแก๊สนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่ดูนะคะ น็อตยังใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ไม่มีชนนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ นี่ค่ะ รูกลมกริบเลยนะคะ คือคันนี้บอกเลยว่ารถเจ้าของมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านท้ายนะคะ ค่อนข้างที่จะลึกกว้างมากๆ สามารถใส่สัมภาระได้นะคะ ในการเดินทางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีในส่วนของตัวยางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ รถนะคะ เดิมๆไม่มีชนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ติดแก๊สด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้มันประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว เครื่อง 1,500 ซีซีนะคะสำหรับตัว Vios คันนี้ สวยน่าใช้มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะคะคู่หลังนะคะ สัญญาณนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ พร้อมกับชุดแต่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสปอยเลอร์ด้านท้ายนะคะ อันนี้ก็คือดูทำให้ดู smooth มากขึ้นนะคะ กับตัวสีเทานะคะ เป็นสีเดียวกันเลย ตัวอาร์ตตัวน็อตของเขาคือคมกริบนะคะ จากโรงงาน มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโซนนะคะ หน้าห้องเครื่องนะคะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของตัวปัจจัยสำคัญเลยของเจ้าเครื่องยนต์ Toyota Vios คันนี้นะคะ นี่นะคะ บอกเลยว่าเครื่องเดิมๆนะคะบล็อกเดิมไม่มีแกะไม่มีชนนะคะ เครื่องยังนิ่งอยู่เลยนะคะ บอกเลยคันนี้ และที่สำคัญรถนะคะ ไม่ได้มีชนนี่เราดูจากฝาน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะ เดิมหมดเลย น็อตเดิมคานเดิมนะคะรถสวยจริงนะคะ ผู้หญิงใช้งานนะคะ ซึ่งสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ แนะนำเลยคันนี้รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญเร็วแรงด้วยเหยียบพุ่งเลยนะคะสำหรับ วัยรุ่นนะคะ ชอบขี่ชอบใช้สายแต่งเนี่ย Vios เนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องนะคะโอ้โหสตาร์ทเครื่องทีเดียวติดแล้วบอกเลยว่ารถใหม่จริงๆนะคะคันนี้ไมล์วิ่งน้อยด้วยนะคะมือเดียวนะคะเข้าศูนย์ปกติเลยนะคะคันนี้นะคะด้านหน้าจะเป็นตัวพวงมาลัยนะคะ หุ้มเป็นในส่วนของ คล้ายๆหนังนะคะแน่นหนาดีนะคะทำมา ออปชันได้ดีมากด้านหน้าจะเป็นในส่วนของมีตัว Airbag นะคะ Airbag คู่หน้าให้2จุดนะคะฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับนะคะส่วนในส่วนของลูกเล่นด้านหน้าตัวนี้จะเป็นตัวโอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะระบบแอร์ใช้ไม่ยุ่งยากนะคะสามารถปรับโหมดได้เลยนะคะ1 2 3 ระดับถึง4ระดับเลยนะคะเลือกความเย็นได้นะคะสามารถปรับได้นะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่ เสียบบุหรี่และสามารถเป็นตัวชาร์จได้นะคะเสียบที่ชาร์จได้เหมือนกันฟังก์ชันนะคะสามารถใส่ CD นะคะฟัง FM AM นะคะได้เลยนะคะแล้วก็เชื่อมต่อ AUX ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะคะตัวนี้บอกเลยว่าไมล์วิ่งน้อยนะคะไมล์แค่วิ่ง 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะที่สำคัญมือเดียวด้วยนะคะใครหาอยู่ก็น่าใช้มากนะคะตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ ตัวสัญลักษณ์ไม่ยุ่งยากนะคะสามารถใช้งานได้เบรกจะเป็นในส่วนของตัวเบรกมือนะคะนี่สามารถใช้งานได้ ง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัวกระจกตัวนี้ยังหุ้มอยู่เลยนะคะเนี่ย ก็ในส่วนของตัวกระจกจะมีด้านฝั่งคนขับนะคะให้นะคะระบบไฟนะคะใช้งานได้ปกตินี่นะคะเปิดปิดได้ปกติเลยนะคะแล้วก็ช่องนะคะใส่สัมภาระอันนี้ก็คือค่อนข้างที่ลึกและกว้างนะคะให้กับสำหรับ ใส่สัมภาระต่างๆนะคะคือคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็ที่สำคัญปรับเลื่อนง่ายๆนะคะนี่ค่ะด้านล่างปรับได้เลยนะคะเบาะปรับสามารถปรับเอนปรับพับได้นะคะได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็เบาะหนังด้วยนะคะทั้งเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายเลยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของตัวราคาบอกเลยว่าราคาเนี่ย ประหยัดและถูกมากๆนะคะคันนี้สำหรับคันนี้เลยเดี๋ยวเราไปฟังราคาและโปรโมชั่นกันเลยนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างสำหรับ TOYOTA VIOS 1.5 E Auto 2015 คันนี้สีเทานะคะที่โบแนะนำและอยากจะนำเสนอสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะคะกับวันนี้นะคะราคาโปรโมชั่นราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะจากปกติเนี่ยราคานี้นะคะไม่ได้เลยนะคะแต่สำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่อง YouTube นะคะมาเลยนะคะบอกเลยว่าคุณได้ส่วนลดสูงมากนะคะจากหน้าร้านนะคะเปิดราคาคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 299,000 บาทแต่นะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทางเซลล์มาช่วยขายรถนะคะช่อง YouTube ของเรานี้นะคะได้ราคาส่วนลดไปเลยทันทีค่ะเหลือเพียง 279,000 บาทเท่านั้นเอง ได้รถสวยๆ ใหม่ๆ ขับขี่นะคะ บอกเลยว่าเอาไปใช้ได้เลยนะคะ คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ อยากจะใส่แม็กเสริมแต่งซิ่งๆก็สามารถไปเพิ่มเติมตรงนั้นได้นะคะ แต่ว่าสำหรับคันนี้บอกเลยว่าคุณซื้อไปเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ คือรถมันพร้อมใช้งานเลย แล้วที่สำคัญเนี่ยรถไมล์วิ่งน้อยมากๆ คือหายากนะคะ แล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะ คือผู้หญิงใช้งานก็คือ ทนทานแน่นอนไม่ได้มีในส่วนของพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก อันนี้เรารับประกันบอดี้ให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาไม่เป็นไรค่ะ ของเรานะคะ มีบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ หรือต้องการขอดูรูปเพิ่มเติม เรามีการจัดส่งให้กับลูกค้าดูผ่านช่องทางแชทได้นะคะ หรือจะสอบถามเข้ามาช่องทางเพจของเราก็ได้นะคะ TK Good Car อันนี้เราก็จะมีแอดมินคอยตอบนะคะ แนะนำให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะ แล้วก็สนใจอยากจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์บอกเลยว่าเรามีบริการทุกช่องทางนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์เราก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงที่บ้าน พร้อมกับมีเจ้าหน้าที่ส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วยเช่นกันค่ะ ลูกค้านอนรอสบายๆที่บ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจแถมยังได้รถดีไปด้วยนะคะ แล้วก็ราคาโปรโมชั่นที่โบให้นี้นะคะ ยังมีในส่วนของตัวดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้าดีด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติสินเชื่อดีเครดิตดีนะคะคันนี้บอกเลยว่าคุณสามารถจัดเต็มจัดฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะคะ ราคาแล้วก็ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ส่งเพียงแค่ 72 งวดเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่ารถถูกผ่อนถูกนะคะ ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ช่วงนี้นะคะ หน้าฝนแล้วก็สามารถซื้อคันนี้ไปใช้งานยาวๆได้เลยนะคะ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามลิงก์เบอร์โทรได้เลย หรือทักเข้ามาที่เพจ TK Good Car ก็ได้ค่ะ วันนี้โบต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้โอกาสหน้านะคะ สัปดาห์หน้ามีรถสวยๆเข้ามาใหม่ เดี๋ยวโบจะมานำเสนอมารีวิวให้กับลูกค้าได้เห็นได้ชมกันอีกทีนึงนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ